สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของครูอ๊อฟนะคะ วันนี้กลับมาพบกับครูอ๊อฟอีกครั้งในช่องห้องเรียนเพียงครึ่งป.1/2 ค่ะ วันนี้ วิชาภาษาไทยนะคะ สะกดคำแจกลูก กับสมุดท1อันแรกของเรานะคะ วันจันทร์ที่ 30 สิงหาคมนะคะ ปีพุทธศักราช 2564 ค่ะ เกือบจะสิ้นเดือนแล้วเนาะ วันพรุ่งนี้อีก1วันเองนะคะ วันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะเขียนวันที่นะคะให้อยู่ในบรรทัดเดียวกันให้เรียบร้อย หลังจากนั้นเว้น1บรรทัด เขียนโจทย์เลยนะคะว่าสะกดคำแจกลูกค่ะ อย่างที่เคยบอกไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนักเรียนเริ่มเก่งแล้วนะคะ สะกดคำแจกลูกแบบมีวรรณยุกต์ วันนี้ก็ยังมีวรรณยุกต์อยู่นะคะ ยังอยู่ที่วรรณยุกต์ไม้เอกไม้โทอยู่เนาะ เดี๋ยว วันสัปดาห์ถัดๆไปก็จะเริ่มยากขึ้นนะคะถ้าพร้อมแล้วมาดูคำที่1กันเลยค่ะ ให้นักเรียนเขียนเลข1ไทยไว้ด้านหน้าแบบนี้นะคะ แล้วเขียนคำว่าชาลี สะกดค่ะ ชออาชา ลออีลี ชาลี ให้นักเรียนสะกดคำแจกลูกนะคะ ชออาชา1บรรทัด ลออีลี1บรรทัดนะคะ เพราะว่าถ้ามี วรรณยุกต์เพิ่มเข้ามาเนี่ยจะได้เขียนพอนะคะเด็กๆ เอาละค่ะ ถ้าสะกดคำแจกลูกคำที่1เสร็จแล้วมาดูคำที่2กันเลยค่ะ คำที่2คำว่าไปนา นักเรียนสะกดค่ะ ปอ ไอ ไป นอ อา นา ไป นา แจกลูกเลยนะคะ ต่อไปค่ะ คำที่3ค่ะ คำที่3คำว่า มารำ สะกดค่ะ มอ อา มา รอ อัม รำ มารำ ถ้ากระดกลิ้นแบบนี้ต้องเขียนรอเรือนะคะ ต่อไปค่ะ คำที่4 แป๊บเดียวรวดเร็วเลยนะคะ คำที่4 คำว่า มีรั้ว มีรั้ว สะกดค่ะ มอ อี มี รอ อัว รัว ไม้โท รั้ว มี รั้ว เก่งมากค่ะเด็กๆ เหมือนเดิมนะคะ รอเรือนะ กระดกลิ้นนะ ต้องเป็นรอเรือนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อ5 ข้อสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ คำว่าไม่มา สะกดเลยค่ะ มอ ไอ ไม่ ไม้เอก ไม่ มอ อา มา ไม่ มา นะคะ เมื่อนักเรียนสะกดคำทั้ง 5 คำนี้เรียบร้อยแล้ว ให้ฝึกอ่านนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ฟังแล้วหลังจากนั้นส่งคลิปให้ครูออฟช่วยฟังด้วยนะคะ หัวฝากไว้นะคะ เด็กๆคำพวกนี้นักเรียนต้องทำทุกวันนะคะ แล้วเราจะได้คล่องแคล่ว เพราะว่าถ้าเราสะกดคำแจกลูกได้ในวันอาทิตย์ที่เราจะเขียนตามคำบอกกัน เราก็จะเขียนได้เช่นเดียวกันค่ะ คุณครูออฟก็ฝากไว้เหมือนเดิมค่ะ อ่านทุกวัน เขียนทุกวัน เก่งแน่นอน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ